ล็อกไลน์แต้มความบอกลาดไว้ตั้งแต่หน้า Facebook ค่ะเนาะเฮ็ดจอมกันเลยค่ะหมายสูงอ้อยก็เขาก็ก็ค่ะเนาะวันนี้ก็มีแต่ก็เฮาก็นึงใครฮู้ล็อกไลน์ให้ตัวเล็กเอ่อมันลงไว้ตั้งแต่หน้าโปรไฟล์ไหนค่ะเนาะเฮาได้ในตัวอย่างค่ะเนาะเฮาได้ในตัวอย่างของเฟซค่ะเฮาเนาะอันนี้ค่ะเนาะแต่ก็เขาใครให้ตัวเล็กมันเป็นจังไหนค่ะวะเนาะอันที่อันนี้เป็นชื่อเฟซเฮาแถวตั้งแต่เนี่ยก็เป็นเป็นคำอธิบายของเฮาเนาะเขาได้เฮ็ดในอย่างเช่นเขาลบออกในค่ะนะกำในมันเต็มมีอะค่ะเนาะสังว่าแต่ก็เขาแค่มันมีเนาะเด็กเขาก็ได้เด็กเขาได้ในอันในขณะแต่ก็ขอเขียนดีว่าคำอธิบายตัวเองเนี่ยค่ะเนาะเขียนดีในค่ะนะเด็กเขาก็อยากเขาได้เขียนมันจังว่าจื้อหมวยไสเขาได้เป็นชื่อหมวยไซมันจึงว่าเฮาได้อธิบายเฮาว่าจังหือเฮาก็เฮาก็เตรียมจังไหนค่ะเนาะค่ะได้บอกชื่อว่าชื่อหมวยไซนะจังไหนเนาะแล้วก็เฮาใส่ดอกไม้แฮแล้วก็เฮาได้ใส่ว่าแฟนเพจเราสาวไต้แล้วก็ได้มีตัวเลขใต้จอมอันในคณะเฮ็ดจังไหนคะนะบ่แต่ก็เขาเขียนยาวบ่ว่าบ่ใจเอาเฮาก็มันได้ให้เฮาเขียนไล่ถึงหนึ่งร้อยปลายค่ะเนาะในมันขาวถึงห้าสิบอก็มันมันจะว่าที่ให้เฮาเขียนนำเต้นำว่าค่ะนะให้เขียนแบบว่าพอดีเนาะข้างในก็บอกว่าเฮายาวเฮาเต็กบันทึกดังเหนือในค่ะนะอันนี้ก็คือเนาะค่ะนะก็ในเฮาได้กะตัวดีใต้โปรไฟล์ในค่ะนะเมื่อไกขาวใสมันเป็นลิกไทยหมดจองใจค่ะเนี่ยเมื่อเร็วก็ได้ขึ้นว่าชื่อมวยไซชื่อมวยใช้แฟนเพจสาวใต้สาวใต้จังไหนค่ะเนาะก็ขออันที่ไปฮู้ไปหมอก็เฮ็ดได้ค่ะเนาะอันนี้ก็เป็นล็อกไลน์อันง่ายๆอันนึงเอามาผักกันนะคะเนาะเมื่อในก็เตย้อนขึ้นเรือไว้ที่ในก่อนนะคะเนาะสังว่าแต่ก็เขาเกี่ยวคลิปนี้ก็ผักเต็กไลค์เต็กแชร์ให้แต่ก็ของแต่ก็เขาไลฮู้ไลหันซ้อมเสกำนะคะเนาะอย่าก็ผักเต็กติดตามไปพองนะคะเนาะข้าวหน้าแต่ก็เขาติดไลหันคลิปใหม่ๆอันที่เขาลงไว้จ้อมนะคะเนาะไปทบกันแทงคลิปใหม่ใหม่ส่งไอ้ก็เขาก็ค่ะเนาะบ๊ายบายค่ะ